ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปของคนที่เกิดในปีระกานะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าปกติสักเล็กน้อย อันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ วันนี้ใช้ไพ่ถึงสี่สำรับเลยทีเดียวค่ะ มีสำรับจุดเทียนนะคะสำรับสีม่วงแล้วก็ไพ่คำแนะนำและสำรับสีแดงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนะจะเปิดตามช่วงเวลาหรือว่าตามจังหวะที่มันที่มันเห็นว่าโอเคควรที่จะใช้สำรับไหนอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยนะจะเปิดไพ่เป็นยืนพื้นทั้งหมดหกใบนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเปิดไพ่เพิ่มเติมขยายขึ้นมาค่ะ เรียกได้ว่าคลิปเดียวครบจบในคลิปเดียวเลยทีเดียวค่ะ ฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงนะคะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ใน Facebook Fanpage นะคะ จะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ด้วย ประมาณช่วงค่ำๆนะคะ สองทุ่มเป็น สองทุ่มจนถึงประมาณ สี่ทุ่มหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ลองเข้าไปดูได้ตามช่วงเวลานั้นนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยแทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ แทนตำแหน่งของการเงินค่ะ ใบที่สามนะคะ อยู่ในเรื่องของเพื่อนอ่าขอโทษค่ะพูดผิดใบที่สามนะคะ อยู่ในตำแหน่งของการงานค่ะ ใบที่สี่นะคะ อยู่ในตำแหน่งของความรักค่ะ ใบที่ห้านะคะ เอ่อ อยู่ในตำแหน่งของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ ก็คืออยู่ในเรื่องของ โชคลาภนะคะ ไพ่ทั้งหกใบเนี่ยวางแล้วทั้งหกตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวนะจะเปิดไพ่พร้อมกันทีเดียวเลยทั้งหกใบ โอเคค่ะ ไพ่วางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย บางทีนะคะ เรื่องราวร้ายดีในชีวิตก็ส่งผลกระทบต่อสภาวะจิตใจของคุณทั้งนั้นเลยค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะสำหรับชาวปีระกาค่ะ ได้ไพ่ใบนี้ข้อแรกเลยนะคะ บางทีคุณอาจจะอยาก ซื้อขายอะไรบางอย่างก็ได้นี้คือตีตามตรงตัวเลยนะคะ ส่วนอันที่สองค่ะ สิ่งที่คุณรู้สึกหรือว่าสิ่งที่คุณมีความกังวลใจมากที่สุดคิดมากมากที่สุดค่ะ ก็คือในเรื่องธุรกิจหรือว่าในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ซึ่งมันเกี่ยวพันกับเรื่องเงินโดยตรงนะคะ บางทีลูกค้าอาจจะน้อยหน่อยทำให้คุณมีความกังวลใจเรื่องนี้ และในขณะเดียวกันค่ะ คุณอาจจะกำลังอยากที่จะขายของที่มีอยู่ค่ะ เพื่อที่จะได้เงินมาเป็นค่าตอบแทนตัวอย่างเช่นขายรถขายบ้านหรือจำผ่อนหรืออะไรต่างๆนานานะคะ คือช่วงนี้คนปีระกาค่อนข้างที่จะโฟกัสกับเรื่องเงินเยอะมากนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนค่ะ อย่างที่ อย่างที่บอกไปนะคะว่าดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนกันยาสักเล็กน้อย อันนี้บางทีดวงของคุณช่วงแบบปลายปลายสิงหาอะไรประมาณนั้นนะคะ คุณก็อาจจะเจอสถานการณ์เหล่านี้แล้ว หรือว่าสภาวะที่ณัฏฐ์กำลังพูดถึงอยู่ก็ได้ เปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าจิตใต้สำนึกของคุณความเป็นตัวตนของคุณค่ะ สิ่งที่คุณอยากที่จะได้นะคะ เพราะอะไรคืออยากได้เงินเพื่อที่จะมาจุนเจือครอบครัวนั่นแหละนะคะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ อย่างบางคนเนี่ย อันนี้คือตรงตามไพ่เลยนะคะ คือเอามาเลี้ยงลูกใช้มาดูแลลูกนะคะ ดูแลคนที่อยู่ในครอบครัวภรรยาก็ได้สามีก็ได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งลูกค่ะ เป็นเรื่องสำคัญที่สุด หรืออีกอย่างนึงนะคะ บางทีเนี่ย เอ่อเมียเพิ่งคลอดนะคะเอ่อภรรยาเพิ่งคลอดอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็ต้องการที่จะเออหาเงินก้อนสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะมาเลี้ยงเด็กเลี้ยงเด็กคนนึงเรายิ่งแบบช่วงแรกเกิดอะค่ะมันจำเป็นที่จะต้องลงทุนเยอะสักนิดนึงอะค่ะ อันนี้มันอาจจะอยู่ในสภาวะของคุณก็ได้ และในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณโตแล้ว ลูกของคุณก็อาจจะมีเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องใช้เงิน หรือว่าคนที่บ้านคนในครอบครัวค่ะ มีเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องใช้เงิน ก็นี่แหละค่ะ คุณก็เลยอยากที่จะช่วยแบ่งเบาภาระนะคะ หรือว่าอยากที่จะเอาเงินตรงนี้มาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหลักประกันก็ได้นะคะ จะได้ไม่เครียดมากเนาะโอเค ขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกค่ะ เนี่ยค่ะ คือมันเหมือนคุณดิ้นรนสุดชีวิตเลยนะคะสำหรับชาวปีระกา คือแบบสู้สุดใจเลยนะคะ แล้วไก่เนี่ยอาจจะเป็นจะไก่ชนก็ได้ที่แบบสู้จนแบบโอ้โหไม่รู้จะเอายังไงแล้ว สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวปีระกาด้วย จริงๆไพ่เปิดมาทั้งหมดสาม สามใบที่ขยายเพิ่มมาอีกสองใบเนี่ยนะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะชาวปีระกานะคะในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยๆหน่อยนะคะ อาจจะทำงานเยอะรับจ็อบพิเศษเยอะก็ได้นะคะ ขอพูดลักษณะนิสัยของชาวปีระกาสักนิดนึงแล้วกันค่ะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความอนุรักษ์นิยมสูงมากนะคะ มีความตรงไปตรงมาค่ะ ไม่ค่อยที่จะอ้อมค้อมไม่ชอบปิดบังนะคะ แต่เป็นคนที่ชอบเข้าสังคม ต้องการการเอาใจใส่จากผู้คนรอบข้างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการ คือชอบจัดการชอบบริหาร ชอบตกเป็นเป้าสายตาของใครต่อใครนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบคำเยินยอค่ะ ยิ่งถ้าคนปีระกานะคะ แล้วเกิดอยู่ในราศีสิงห์ด้วย หรือว่าเกิดอยู่ในวันอังคารด้วยเนี่ย คุณก็จะเพิ่มเพิ่ม character ของตรงนี้ของสิ่งที่ณัฏฐ์พูดอะค่ะ เข้าไปใหญ่เลยนะคะ แล้วก็บางครั้งค่ะ คุณจะค่อนข้างที่จะอืม อาจจะต้องใช้ในเรื่องของการแต่งตัวเพื่อที่จะมาเสริมในเรื่องของความมั่นใจของคุณ ชาวปีระกาเป็นคนที่แต่งตัวเก่งนะคะ อย่างที่เขาบอกว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนี่แหละ เพราะว่าไก่ชอบแต่งตัว ยิ่งยิ่งเป็นไก่ที่แบบสวยๆด้วยนะคะ โอ้โห ขนสวยมากเลยทีเดียวค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ คุณเป็นคนที่ใช้เงินเก่งเหมือนกัน แต่ก็รู้จักคุณค่าของเงินด้วยนะคะ รู้จักเก็บออมด้วยค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ คนที่เกิดในปีไก่เนี่ย ก็ยังเป็นผู้ที่เป็นคนคาดการณ์มีจิตมีเซนส์แม่นนะในการที่จะแบบเฮ้ย ฉันว่าเธอมันต้องไปทำแบบนี้ ฉันว่าเขาต้องแบบไปทำแบบนี้อะไรแบบนี้ ชอบจะคิดแล้วส่วนใหญ่ไอ้สิ่งที่คุณคิดหรือว่าสิ่งที่คุณคาดการณ์นะคะ มักจะถูกด้วยอ่าใช่หรือเปล่านะคะสำหรับชาวปีระกาสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยค่ะต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ คือไอ้ที่พูดพูดมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้พูดเรื่องเงินจริงๆจังๆเลยนะคะตำแหน่งของเรื่องเงินค่ะคือตำแหน่งใบนี้นะคะแต่มันเหมือนก็คือเหมือนพูดเรื่องเงินเนาะตำแหน่งในเรื่องเงินค่ะมันเหมือนในช่วงนี้ค่ะทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นแหละแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะคือทำเยอะอะค่ะแต่อาจจะได้น้อยหรือว่าทำแล้วอะพอเงินมาจับมือเราอาจจะแค่ไม่กี่วันแล้วก็ต้องผ่านไปที่มือของคนอื่นนะคะด้วยซ้ำไปนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าช่วงเนี้ยเงินเก็บอาจจะยังไม่มีเอาแค่เงินที่ใช้จ่ายก็พอเป็นรายเดือนไปอะไรแบบเนี้ยค่ะจะเป็นฟิลนั้นเลยขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะหนึ่งใบค่ะสำหรับคนปีระกาในเรื่องของการเงินแต่คุณโชคดีนะคะตรงที่มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะหรือในขณะเดียวกันค่ะคุณมีคนที่คอยให้กำลังใจคุณในการที่แบบเวลาที่คุณเหนื่อยเวลาที่คุณท้อนะคะก็นี่แหละจะมีคนคนนี้คอยอยู่ข้างๆอาจจะเป็นคนในบ้านก็ได้นะคะหรือว่าเป็นมิตรภาพมิตรสหายของคุณก็ได้เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะช่วงนี้ภาระหน้าที่เยอะมากๆเลยนะคะค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยค่ะแต่ณัฏฐ์อยากที่จะให้คุณรับรู้เอาไว้เลยนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ว่ามันมีคุณค่าและมันมีประโยชน์ต่อไม่ต่อในระยะสั้นก็ในระยะยาวนี่แหละนะคะดังนั้นก็ให้อดทนสู้ๆเอาไว้แต่ณัฏฐ์จะบอกว่าชาวปีระกาเป็นคนที่สู้อยู่แล้วสู้ขาดใจอยู่แล้วนะคะดังนั้นน่ะไอ้เรื่องภาระต่างๆคุณไม่กลัวหรอกคุณพร้อมที่จะสู้แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะกว่าที่เขาจะแบกโลกอ่ะอ่ะนั้นให้ให้วิเคราะห์ตามภาพเลยนะก็เชื่อว่าทุกคนอ่ะน่าจะดูออกกว่าการที่เขาจะแบกโลกอ่ะช่วงแรกมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่พอแบบมัดกล้ามเนื้อในร่างกายของคุณมัน เข้มแข็งแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะมันก็จะทำให้เดินได้ชิลมากขึ้นแล้วมันก็จะทำให้ความเหนื่อยมันน้อยลงแต่มันต้องใช้เวลานะคะขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมค่ะในเรื่องของการงาน โอ้โห อะไรมันช่างอะไรเอาอะไรมันช่างประจวบเหมาะขนาดนี้เห็นไหมคะใบเนี้ยก็เป็นคนแบกโลกเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นช้างแบกแบกภาระมันก็คือภาระแหละเออมันเหมือนกับว่าตัวคุณนะคะอาจจะ เหมือนเหมือนตัวคุณคนนึงอ่ะอาจจะต้องรับผิดชอบทั้งทีมหรือว่าการตัดสินใจอะไรต่างๆอะค่ะมันแลกมาด้วยความเครียดแล้วมันก็แลกมาด้วยความเหนื่อยนะคะสำหรับคนปีไก่เนี่ยยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะว่าภาระตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณน่ะใช่แบบนี้อยู่หรือเปล่าบางทีณัฏฐ์อาจจะพูดไปถึงคนที่ทำงานแบบใช้แรงกายด้วยซ้ำไปอะค่ะตัวอย่างเช่นเป็นเทรนเนอร์อะไรแบบนี้ที่ร่างกายเราก็ต้องฟิตเอาลูกค้าเราก็ต้องฟิตเหมือนกันเลยแบบนี้นะคะหรือว่าการทำงานที่เราต้องแบกภาระเอาไว้เอาไว้เยอะๆความกดดันค่อนข้างสูงนะคะในช่วงนี้ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะเอ่ออาจจะเป็นทำบริษัทข้ามชาติก็ได้ทำกับคนต่างชาติอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะช่วงนี้อาจจะค่อนข้างหนักหน่อยสำหรับคุณขอเปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มซิดูซิว่าคำแนะนำอยากจะบอกว่าอะไรนะคะในเรื่องของการงานค่ะ โดนกดดัน คือไพ่สามใบสามใบหนึ่งสองสามเปิดมาค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันมากๆเลยนะคะ ตรงที่ว่าจะคล้ายๆมันมันมันเต็มไปด้วยความเครียดนะ มันเต็มมันเต็มไปด้วยความเครียด อาจจะทั้งกดดันตัวเองด้วยนะคะ เราก็จากจากสภาพแวดล้อมด้วยที่กดดันตัวคุณ เพราะอะไร เพราะไอ้สิ่งที่คุณกดดันตัวเอง เพราะว่าคุณต้องการที่จะอยากได้เงินหรืออยากอยากจะได้ผลงานอะไรต่างๆ เพื่อที่จะไปเลื่อนขั้นหรือว่าเพื่ออ่าปรับขั้นหรือเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรแบบนี้ค่ะนะคะยังไงก็สู้ๆนะคะสำหรับชาวปีระกาค่ะ ขอเปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบนะคะสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่ค่ะ ดูซิว่าคนที่กำลังว่างงานจะเป็นยังไงบ้างค่ะคนที่กำลังว่างงานในช่วงนี้นะคะ มันได้ไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาของการสมัครงานเลยอะคือคุณไม่ต้องคาดหวังนะคะว่าโหยสมัครสิบที่แล้วทำไมยังไม่ได้สมัครไปเลยวันละที่หรือวันละสองที่ควบไปเลยนะคะ ให้สู้ๆนะคะ ลองหว่านแหไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้เพราะเพราะไพ่ใบนี้มันคือไพ่ของการที่จะแบบมันคือการกรอกเอกสารการคือยังต้องสมัครแล้วก็ยังต้องหาไปก่อนนะคะสำหรับชาวปีระกา ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของ ความรักกันบ้างนะคะสำหรับความรักนะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วค่ะเริ่มต้นจากคนที่มีแฟนมีสามีมีครอบครัวมีภรรยาแล้วนะคะกันก่อนนะดูซิว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงค่ะ คือนะรู้สึกว่าตอนนี้ค่ะในความสัมพันธ์ของคุณคุณเริ่มรู้สึกว่าเอ่อ มันอาจจะมีความสงสัยเคลือบแคลงอยู่ในใจนะคะว่าเอ๊ะแล้วแล้วแล้วคือเราจะเอายังไงกันต่อไปดีเราจะทำยังไงกันต่อไปดีอาจจะเป็นเรื่องหลายๆเรื่องมารวมกันนะคะมันก็เลยทำให้เกิดความเกิดความสงสัยเนี่ยขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมค่ะในเรื่องของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่แล้วปัญหาเดิมปัญหาเก่าๆค่ะเข้ามาสร้างคือปัญหาเก่าๆก็ยังคงมีอยู่ปัญหาใหม่ก็เข้ามานะคะเรียกได้ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าไอ้สิ่งเหล่านี้สถานการณ์เหล่านี้ที่เจอค่ะมันค่อนข้างที่จะหาทางออกได้ยาก แต่สุดท้ายนะคะคุณจะเลือกอย่างที่ณัฏฐ์บอกไปก่อนหน้านี้ค่ะเกริ่นนำไปก่อนข้างต้นตรงที่ลักษณะนิสัยของชาวปีระกาตรงที่คุณคาดการณ์สถานการณ์ได้อย่างแม่นยำก็นี่แหละค่ะคือสิ่งที่คุณคิดเอาไว้แล้วว่ามันจะจบแบบนี้หรือว่าว่ามันจะเป็นสถานการณ์มันจะเกิดสภาวะแบบนี้เกิดขึ้นดังนั้นนะแต่สุดท้ายนะคะคุณก็จะแก้ไขมันได้นะด้วยด้วยตัวคุณเองอะค่ะคุณก็จะแก้ไขมันได้ด้วยวิธีการเฉพาะของคุณขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะแล้วสิ่งใหม่ๆมันกำลังจะเกิดขึ้นมานะคะการสิ่งดีๆมันกำลังจะเริ่มต้นแต่ก่อนที่มันจะเริ่มต้นก่อนที่มันจะมีเรื่องดีๆมันอาจจะมีเรื่องอะไรวุ่นวายมาก่อนก็ได้นะคะดังนั้นก็คนบรรยากาศของคนที่เป็นคู่กันอย่างเงี้ยค่ะนัดถ้าในช่วงของเดือนกันยายนณัฏฐ์อยากที่จะให้คุณอดทนนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องโอ้โหแบบไพ่เยอะมากเลยวางยังไงดี มาดูความรักของคนโสดกันบ้างนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยเปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบค่ะจริงๆแล้วเนี่ยคนโสดมีหลายสถานะนะคะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทนะคะแล้วก็ตามมาด้วยคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเริ่มต้นที่คนที่โสดสนิทนะคะคนที่โสดสนิทได้ไพ่ใบนี้ค่ะหมายความว่าคุณอาจจะกำลังจะเจอคนใครบางคนที่ที่เขาเป็นคนใจดีอะที่เขาเป็นคนที่เหมือนเป็นผู้ใหญ่กว่าด้วยนะคะสามารถที่จะมาชี้แนะหรือว่ามาให้คำปรึกษาหรืออะไรต่างๆนานาในชีวิตคุณได้ในสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่หรือว่าในปัญหาที่คุณกำลังมีอยู่แบบนี้ค่ะมีโอกาสที่จะได้เจอคนคนนั้นนะคะแล้วก็เขามาเพื่อมอบให้ค่ะเขามาเพื่อที่จะเป็นผู้ให้คุณอันนี้คือโชคของคุณนะคะอันนี้คือสิ่งที่ในช่วงของเดือนกันยายนสำหรับคนโสดเนี่ยแต่งตัวสวยๆรอเลยนะคะก่อนออกจากบ้านบางทีคุณอาจจะเจอคนคนนี้ก็ได้นะคะตามสถานที่ต่างๆเนาะขอเปิดไพ่เพิ่มเติมค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงแต่ แต่แต่แต่นะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะให้ระมัดระวังการที่จะแบบคุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันอาจจะมีอะไรบางอย่างในตัวเขาที่คุณไม่ชอบแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยฉันจะไม่ทนนะแค่ข้อนี้ข้อเดียวที่ฉันไม่ทนแต่ทำไมดันเป็นแบบนี้ข้อดีเขาก็มีนะคะข้อเสียเขาก็มีดังนั้นก็พิจารณาให้ดีๆเนาะสำหรับคนโสดนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเปิดไพ่หนึ่งใบนะคะสำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะได้ไพ่ใบนี้นะคะน่าจะบอกว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือคุณคุณจะสามารถจะเพิ่มสถานะก็ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณหรือคุณสามารถที่จะลดสถานะก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะให้มันเป็นแบบนั้นนะคะขอเปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้หนึ่งใบค่ะ คำแนะนำนะคะที่ สี่สิบสอง นะคะบอกว่าไม่ต้องถามหรอกว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เสียเวลาให้หาวิธีแก้ไขมันจะดีกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะคุณอาจจะอยากจะจะลดความสัมพันธ์แล้วล่ะนะคะแต่ไม่รู้จะเอายังไงทำไมถึงเป็นแบบนี้คุณก็ถามอยู่นะคะอ่ะลองดูแล้วกันลองชั่งใจดูนะคะว่าการที่มีเขาอยู่เป็นคนคุยหรือจะยังคงสถาสถานภาพแบบเนี้ยต่อไปก่อนยังไม่ต้องคิดอะไรอ่ะยังไม่ต้องตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้อ่ะเอาที่มันมีอยู่ปัจจุบันเนี้ยเอาให้มันไปได้ก่อนเท่านั้นก็พอแล้วบางทีอย่าไปกำหนดเวลากับมันเยอะมากจนเกินไปนะคะต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพนะคะของชาวปีระกาในช่วงนี้เนี่ยจริงๆนัทรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจนะคะ อุบัติเหตุก็เช่นเดียวกัน คือนัทจะบอกว่าชาวปีระกาในช่วงของเดือนกันยายนนะคะ บางทีคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงอะค่ะคอยปกปักรักษาคุณอยู่ อาจจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะคะ พระแม่ลักษมี พระแม่อุมาหรืออะไรต่างๆที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ พอณัฏฐ์พูดคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงแล้วคุณนึกถึงอะไร ในในเว็บแรกอะค่ะคุณสามารถไปขอพรกับท่านได้เลยเพราะมันคือการปกป้องอะอ่ะหนึ่งใบสองใบก็ขึ้นมานะคะอ่ะใบนี้ก็เกี่ยวด้วยนะคะสามใบเนาะดังนั้นน่ะลองไปขอพรกับท่านได้ให้ให้ท่านแบบว่าช่วยในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้หรือว่าในเรื่องของสุขภาพก็ได้นะคะสุขภาพและอุบัติเหตุไม่ได้มีอะไรนะกังวลใจค่ะทีนี้ขอพูดในเรื่องของจุดอ่อนของชาวปีระกากันหน่อยนึงดีกว่านะคะจุดอ่อนของชาวปีระกาเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนนะคะนั่นก็คือความที่คุณใจอ่อนมากจนเกินไปหรือว่าการที่คุณตามใจอันเนี้ยพูดถึงบริวารเลยการที่คุณตามใจบริวารมากจนเกินไปจนทำให้มันดูเกินไปอะค่ะมันมันมันเกิน limit ไปอันนี้อ่าให้ให้ให้แบบพยายามลดลงมาสักนิดนึงอย่าตามใจเขามากจนเกินไปนะคะทั้งลูกในบ้านนะลูกหลานในบ้านนะคะแล้วก็บริวารด้วยบริวารก็คือลูกน้องคนในที่ทำงานคนในทีมหรืออะไรแบบนี้อย่าใจดีมากจนเกินไปค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างค่ะโชคลาภเนี่ย ตัวไพ่บอกมาว่ายังไหวอยู่หมายความว่าไง <laughs> ยังไหวอยู่ก็แสดงก็แสดงว่ายังพอมีนะคะแต่มันไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะคะถ้าเกิดว่าให้นัดแบบให้นัดบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์อะนัดก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ถึงมันก็ไม่ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเขาบอกว่ายังไหวอยู่อาจจะแค่สามสิบก็ได้ไอ้ที่ผ่านมาอาจจะเจ็บมาเยอะก็ได้นะคะดังนั้นถ้าเกิดให้ณัฏฐ์พูดนะคะณัฏฐ์ก็จะบอกว่าไม่แนะนำให้เล่นนะคะในช่วงของเดือนกันยายนค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเล่นก็อาจจะเล่นแค่เบาๆใบสองใบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอะไรแบบนี้นะคะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวปีระกาค่ะใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากดวงของคนทั้งสิบสองนักกษัตริย์แล้วเนี่ยณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้งเจ็ดวันดวงของคนทั้ง สิบสองราศีสิบสองนักกษัตริย์ด้วยนะคะสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้เลยแล้วก็มี Pick a Card ค่ะ Pick a Card มีหลายหัวข้อมากๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ดูสักหน่อยนึงตัวอย่างเช่นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่าอะไรอันนี้เป็นรายเดือนนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยคือไม่มีวันหมดอายุสามารถเข้าไปได้เลยปีนี้ปีหน้าก็ได้นะคะอีกสามปีข้างหน้ากลับมาดูใหม่ก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนคนไปแล้วเนาะเธอมีใจหรือว่าฉันแค่คิดไปเองค่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะคือจริงๆอ่ะมีหลายหัวข้อมากๆก็สามารถเข้าไปเลือกหัวข้อที่คุณถูกใจได้นะคะเพราะ Pick a Card มันคือการดูดวงแบบกึ่งส่วนตัวคุณสามารถเลือกหัวข้อเองได้เลือกกองไพ่เองได้ด้วยนะคะลองเข้าไปพิสูจน์กันได้เลยแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าถูกใจคลิปนี้ให้กำลังใจณัฏฐ์นะคะอยากที่จะให้กำลังใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ